โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมอ่ะจะมาเล่น Dandy World กับเพื่อนของผมคนเดิม ซึ่งคลิปนี้อาจอาจจะทำให้คนดูบางคนที่เล่นเกมนี้เป็นแล้วรู้สึกขัดใจและอยากต่อยหน้าพวกผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งผมผมกับเพื่อนเพิ่งเล่นไม่เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ก็อาจจะดูเออเออเออนิดนึงนะครับเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่าเราจะเล่นกันสองคนก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยไปเล่นในรวมนะครับ
โอเคก็มาเกมก็มาในเกมกันกันนะครับพี่น้องเกมนี้ถ้าใครยังเล่นเกมนี้เป็นก็เกมนี้ง่ายๆเลยก็คือคุณก็คือคุณต้องไปหมุนไอ้วาล์วหมุนหมึกอะ
ภาพโคตรสวยเลย เขาเขาเขาเรียกว่าสกัดน้ำมันหรือเปล่าครับ
คือหมึกไม่ใช่เหรอครับเนี่ยแล้วก็มึงไปหมุนไอ้เครื่องนี้ซึ่งเครื่องนี้มันจะมีมินิเกมอยู่ก็คือเราคุณต้องกดให้โดนสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้แต่ถ้าถ้ากดโดนสีขาวมันจะแบบช้าหน่อยแต่ถ้ากดโดนสีเหลืองก็จะแบบเร็ว
เออ มันกวาดพื้นอยู่ ไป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 
ๆเดี๋ยวนึงนึงตัวช้าก่อนเดี๋ยว
โหมดพิซซ่าทาวเวอร์ โหมดพิซซ่าทาวเวอร์
โอ้ เฮ้ย easy มากเออไปอย่างนี้แหละไปได้เฮ้ย
เจอคอสโมอ่ะ
มันมีมันมีมันมีตัวหนึ่งหนักเกิน
เหลืออีกหนึ่งที่เฮ้ยเฮ้ย
ไปหนึ่ง ไอ้โยไอ้โปรโอ้โอ้
วิ่งวนวิ่งวน
รอมันไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูแตกโอ้โหเจ็ดโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบแตกโอ้โหเลือดเหลือ
เออเออเนี่ย โห รอไว้อยู่รอไว้อยู่
เลือดเหลือหนึ่ง
รอไว้อยู่รอไว้อยู่รอไว้อยู่
เจอ
เก็บเลย เก็บเลยนี่ เรียบร้อย
ไอ้ที่
เฮ้ยโหโหมดพิซซ่าทาวเวอร์โหมดพิซซ่าทาวเวอร์ โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
มันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ได้เวลาเข้าสังคมแบบแบบเกมออนไลน์ แล้วดูดิ มัน <laughs> โอ้โหฟอยี่สิบบวกโอเค เราเอาฝั่งข้างหลังได้ไหมวะ
น่าน่าโอเคน่าจะได้เอางั้นงั้นแม่งน่วมเลยโอ้โหโอ้โห
อ่ะ โอเคสองเอ้ย
โอ้โหแม่งดูแต่แม่งดูแต่ละคนเดียวโอ้โห
A B C เอา A B C ข้างหลังก็ได้วะ วิธีการเข้าสังคมแบบง่ายๆโอเค
แต่ห้อง แล้วแล้วแม่งดูแม่งเอบีซีมันชอบจับอะไร
ไปไปไป ไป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 ก่อนที่ห้องจะเต็ม
เอ้า
โอ้
โอ้
โอ้ออกมาออกมาออกมาเออ
โห
ห้องเต็มห้องเต็ม
โอ้โหโอ้
เข้าเข้ามา เข้ามาเออเออเข้ามาเข้ามา
โหไอ้ด่านนี้เลยนี่อะไรวะ
Projector room
ห้องโปรเจคเตอร์
ตัว เอ้ยรอบนี้มีบล็อกเทนอีกแล้วอ่ะ แล้วก็คอสโม
ตัวเรียก เราไปข้างล่างเลย
skill check
เดี๋ยวไปดูข้างล่างมันมีตัวอะไรมาเปล่า เพื่อนมันมีตัวอะไรไม่รู้ตามหลังเรามา โอเค โอเคไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วจุ๊บ
โอ้โห โอ้โห โอ้
อู้
โห
ไม่กลุ่มดนตรี
มันมันเรามาวิ่งมา
มีเฮ้ยโอ้แล้วมัน
มันเรามาวิ่ง
โอ้นี่นี่โอเคไม่งั้นโอเคโอ้โอ้แล้วไม่เจอตัวแล้ว
โอเครออยู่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  เฮ้ยคนหนึ่งมันยังอยู่โอเคมันยังอยู่ กลัวกลัวว่าอีกคนหนึ่งมันจะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะมันจะเอ๋เลยโอเคไปไปไปกูกูกู
ไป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  อ่าใช่ผมอ่ะมี
ทุกคนเร็ว
มีเรื่องเล่าตรงตอนที่ว่าตอนที่ผมอ่ะเล่นเล่น Dandy World อ๋อ
ไป ไป เพื่อนกูแตกไปแล้วเพื่อนเพื่อนมึงแตกไปแล้วโอ้
โอเค อ่า ผมมันโอเคแล้วนั่นแหละปล่อยให้มันตายไปเถอะ อ่ามันมันมันบอกว่า มันมันบอกว่าผมอ่ะเล่นเล่นพิล่าเชียทั้งที่ผมเล่น Dandy World
นั่นนั่นแหละมันนั่นแหละมันไม่เต็ม แล้วมันก็แล้วมันแล้วมันก็แบบ
โอ้โยเซลอ่ะ
โอ้โหโยเซล
โยเซล
แล้วมันก็แบบไปแย่งขนมผมกินด้วย
มันมันแบบเป็นกล่องสีฟ้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหาเจอง่ายจังวะเฮ้ยเฮ้ย แปลกๆแล้ว
เออ
ตัดหน้าก่อน
แม่งเดินมาเห็นแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโยเซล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 
มันมาแล้ว แอบอยู่หลังตู้อยู่ ตู้ตู้หนังสือ มันมันกำลังไปทางวินนี่ไอลูอี้อ่ะ
ไม่เป็นเห็นแล้วไม่เห็นแล้วโอ้โหโยเซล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 
เฮ้ยฝั่งนู้นเหรอ
เออโอเคโอเคแม่งมันไม่เห็นแล้ว เออโอเค
มันทำไมมันถึงเป็นสีมันเป็นสียังไงวะสีดำหรือว่าสีอะไรอะ
ติดตาม
เหรอวะ
โอ้โหตอนนี้โอ้โหแม่งวิ่งจุ๊บอยู่โอ้โหมันโคตรเทพเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหแม่งแม่ง ตอนแม่งตอนนั้นแม่งเลยแบบไม่มีแอนิเมชันอ่ะเห็นปะยัง
Great job โอเคเปิดโหมดพิซซ่าทาวเวอร์อีกแล้ว
ไปเลยไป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 โอ้ย easy ว่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับขั้นที่สองผ่านไปอย่างด้วยดี
เอ้ยอันนี้อันไม่ใช่เดี๋ยวเพิ่มความ
แอนดี้
เพิ่มของอะไรวะ
เรนโบว์เอฟเฟกต์เป็น
เออหรือว่าเราจะแถม map roleplay ให้ให้ด้วยว่าแบบเจอความ roleplay สุดเพีย หรือว่าหรือว่าเราจะไม่เอาวะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มไม่ไม่เพิ่มอะไรวะ โอ้โหพูดเร็วโอ้โหพูดเร็วโอ้โหเฮ้ยไปโดนแม่งมันกำลังมา มันจะไปแล้วมั้ง
เออแป๊บนึงไปรอไว้ที่ไปรอไว้ที่
โอ้โหโอ้โหไอตัวอะไรเนี่ยแม่งตัวอะไรแม่งมันนั่งอยู่เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ เลโซกับเลโซนี่หว่า
ไอตัวสองหัวเนี่ย
โหเมื่อกี้ได้เทปเมื่อกี้ได้เทปหกสิบเก้าอันด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมแบบนี้วะทำไมคุณแบบไม่ไม่แบบเสียเลือดให้เพื่อนบ้างตอนเนี้ยเนี่ยเลือดเลือดเหลือสองเนี่ยโอ้โห
โอ้ easy easy โอเคเอ้ยไปดูได้เวลาพิซซ่าทาวเวอร์
พิซซ่าทาวเวอร์โหมด โอเค
เออไปไป
easy
สวย
ฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอเคด่านนี้อีกแล้ว
ปาบปาบปาบ
โอ้โห
แม่งว่าโอ้โห ไอหัวลาวาไอหัวลาวา
โอ้โห
หัว ไอหัวลาวา
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไอแล้ว เว้ยไอหัวลาวาหัวลาวา
ตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไร
ไอไม่มามามาแล้วว้าวว้าว
ตัวอะไรวะ อ๋อใบนี่
ไม่รู้ดิ
ใบนี่ ตัวไบนี่
คือเสียงแม่งทะลุออกมาจากเอกำแพงเลย
โอ้โหเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มันสายตาดีจังมันสายตาดีจังวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ชายใจเย็นพี่ชายหยุดก่อนหยุดก่อนผมจะไปตัวว่าหยุดกันก่อนอ่ะ
รอดอยู่ไหมวะ
โอ้ brother
โอ้โหเสียงแม่งมาเลยโอ้ยเหี้ย
hey oh my fuck ตอนนี้นะครับเขาเขากำลังใช้ทักษะการ stealth ระดับห้าดาวนะครับแล้วเขาโดนหลังเข้าครับตอนนี้ทำเขาทำไงครับแล้วเขาวิ่งไปทำไมครับตอนนี้นะครับเขากำลังวิ่งจุกอยู่ครับ
ไม่ไม่
แต่รู้สึกว่าเหมือน stamina หมดครับแล้วเขาก็วิ่งไปทางเดียวกันอีกแล้วนะครับโหดเกินนะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้ โอ้
ตอนนี้เขากำลังโดนไล่อยู่นะครับวิ่งใกล้มากๆแล้วเขาก็
โอ้โอ้อ่า